ปรารถนา พวกผู้ข้าทั้งหลายทุกตนทุกคนก็ข้าเถ
สวัสดีครับพ่อสมชายคนสีชาแนลนะครับ ได้มาดูเทศิ
น
สังกาศก่อนจะเทศพระเวทนะครับ โอเคนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สิเสสิทธิสนะมังคลาอาคมพมวิหารสถานดวงวิเศษเพื่อว่าให้เป็นเหตุแก่สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่สุขเกษม ของบรมโพธิสัตว์เจ้าแห่งเฮาอันได้สร้างโพธิสมภารนั้นมาเป็นปทัฏฐานเพื่อให้เดี่ยงละตัดพญาสัพพัญญุตญาณการเป็นภาพ ภาสนะกสมุทานถวายนมัสการแก่พระพุทธบาทโอกาสไสสีวิปุลดุลปะหุนเต โสชยมังคลาดิเลกอเนม เสสวัสดีไมตรีจงมีแก่นรเทพามนุษสานากุฏกุมพันขันธยักษ์อาหักขเทพดาสุนารินอินพรหมยมยักษ์มหาราชา พิปัตติราชคนฉลาดจงโอเพื่อหาหิตานุหิตาประโยชน์แก่ตนแก่ท่านอย่าได้ขาดอย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทจงตั้งใจฟังยังลำมาน ฟังยังมหาสังกาศอันจะปรากฏยังวลาพระพุทธศาสนาตามบุพจันเจ้าสังขยาตาวาได้5,000ประวัติศาสตร์ เพื่อให้หูว่าศาสนาพระพุทธเจ้าแห่งเฮาทั้งหลายนี้จะกลับยังสังขารท่านเสียแล้วและบ่หูเฒ่าบ่หูเก่าพยาธิบ่หูตายบ่หูเกิดบ่หูตั้งกำเนิดในวัฏสงสารเมื่อไพรุ่นผุนสะแลโดยแท้พุทธเจ้าแห่งเฮาได้สร้างโพธิสมภารนั้นประมาณว่าได้สี่อาสงไขยไป นับแต่ได้ พยากรณ์แทบตีนพระเจ้าที่ปังกรในเมื่อเป็นลัทธิสุเมเจ้าก็ ต้นเหนือ ข้าเลวลากเป็นเขาตาบต่อเท่าอันได้เป็นเจ้าสิทธราชกุมารเจ้าก็ได้เสวยสีสมบัติในปางกำปราสาทราชมนเทียน นานประมาณว่าได้16 ขวบเขาเจ้าจึงได้เสวยสิริราชสมบัติเป็นเจ้ากษัตริย์แทนเท่านั้นประมาณว่าได้29 ปีจึงมีนางสนม60,000นาใจสื่นโสภามีนางยโสธราพิมพาเทวีมเหสีเป็นเขาเจ้าจึงลิงเห็นคนเฒ่าคนเก่าพญาและ คน เจ้าก็ยิน คืนสมเสริญในสังขารทุกสุดขนาดเจ้าจึงมีพระราจินาวาอันสงสารทุกนี้ตั้งเป็นอนาถแทนอบ่นาย จากคำเถ่าคำตายควรที่กูพระองค์สินี้ควรควายหาประจนสัพพัญญุตญาณดวงยิงกิ่งควรสะแลเจ้าก็จริงคนิ่งดังนี้แล้วเจ้าก็ไพลละปะเสียมยังลูกแก้วเมียหากอากาศเนหาวลาปิตาลาดมันดาแห่งตนเสียแล้วเจ้าจึงอนาถยังนายสนามมาดไปห่างมาแก้ว วาลากันดักเจ้าก็เสด็จขี่มาแก้วออกไปบวชแทบที่ลิงนามมานุมามหานาทีเจ้าก็ถือเอาประกันใจสีดำแก้วอันละไม่ด้วยบารมีดวงสนิทจันทิตวาเจ้าก็ตัดเกศแก้วเกสีโมลีสัตว์ขึ้นเหนืออากาศด้วยคำกาอันที่ฐานว่าพิวากูจักได้ตัดสโลม เป็นผาแท้เกียรติเก่าแห่งกูอย่าได้ตกลงมาเหนือแผ่นดินจงบินอยู่ถึงอากาศเมื่อนั้นอินทาธิราชหูแล้วจับกาอุ้มแก้วมาจอโจมเอาเมื่อประดิษฐานไว้เหนือชั้นตาวติงสาปรากฏสุวาปะเกตแก้วจุลามณียังมีในกลปัดนี้แลด้วยแท้พระพุทธเจ้าแห่งเฮานี้ทะลงผนวดบวชนั้น ว่าใด หกวัดแล้วพระตนแก้วจึงเสด็จเข้าสู่ขวงสีมาโพแทนแก้วสูงได้14 ศอกเจ้าโกไว้หนาวตะวันออกบัวลาภาพญามารจึงใส่ลูกสาวทั้งสามรูปงามอยู่ยี่แยมยี่แยมสองไฟแก้มคือดังผิวคำจำนำให้นางทั้งสามมากระทำมายาตันต่อสักเกี่ยวหอหนึ่งนั้นเพื่อให้สัพปัญโย กาสันดอนเข้าสุตหญิงเมื่อนั้นพระสัพพัญญูเจ้าจึงแยมหัวสักเล็กสักหน่อยเจ้ากึ่งกาวาอิทีเอ๋ยสุนีมากระทำมายาต่อต้านสักเกี่ยวหอหนึ่งนั้นเพื่อว่า อยากได้องค์กูพันตถาคตนี้เมื่อเป็นผัวสุเทอันสลือเมื่อนั้นลูกสาวพญามารก้มหน้าอยู่พอปากก้มหน้าหากลายเลยลวดกับกายหายเป็นญาเฒ่าเห็นนมยานอยู่ตกตัวยตกตัวยขึ้นมาเว้าพญามารตนพอเมื่อนั้นพญามารตนพอผู้มีใจบ่มีพิจารณาเดินที่สร้างดินเรียบยังสันภาพที่หน้ากายขอบจักรวาลปางเมื่อพญามาร เท แก้วคือดังแผ่นธรณีหลวงจากฟ้าปืนแต่ออกเป็นสองคือดังควนแสงฟ้าฟ้า ลงขี้เข่งขี้คืนอันนี้ตื่น วนในใจอยู่ค่อยๆเจ้าย่นซอยออกมาแล้วหูเก็บแก้วโหดเกตแก้วเกสีวาสัจจะบารมีสังสักษาแก่พระบาทเจ้าตนสร้างโพธิสมภารประมาณว่าได้สีอสงไขยไปแสนมหากัปนับแต่เป็น นับแต่บำเพ็ญขายอมแต่งจำนำพากันที่เจ้าหลังแถวน้ำหังผม พายอมนิยมอาบน้ำบ่ขาดไข่แห้งในหัวเมื่อนั้นพระก็บ่มีกลัวเก่งสังสัจจาคือดังเสยอนสีหันลาดโลกทั่วมานเจ้าก็คิดถึงบารมีธรรมอยู่จะใจจะใจจากใดเรียงลาตัดปัญญาสัพพัญญุตยานเจ้าในเมื่อพระสุริยะตกตำคอยแก่พญามารคือดังดินดานหลวงจากพระฟืนเอากันพาขึ้นเมื่อสู่เมืองคนในเมื่ออรุโนออกแล้วพระตนแก้วจึงเรียงลาตัดพญาสัพพัญญุตญาณดวงหญิงเจ้าจึงได้โปรดสัตว์ในโลกให้พ้นจากโอคาสงสารถึงนีลาพันธรรมเจ้าอันบ่หูเท่าอันบ่หูเขา พยาธิบ่หูตายบ่หูเกิดบ่หูตั้งกำเนิดในวัฏสงสารเมื่อไพรุ่นผุนสะแลโดยแท้พระพุทธเจ้าแห่งเฮาทั้งหลายเทียมยอมโปรดบรรณสัตว์ทั้งหลายประมาณว่าได้24 อสงไขยไป6 ล้านโกสัตว์เป็นพระทัดเป็นพุทธเจ้าแห่งเฮาทั้งหลายมาก่อนผุนสะแลโดยแท้พระพุทธเจ้า แห่งเฮานิโสดโผดบรรณสัตว์บ่เทียมทัดได้ดวงพระเจ้าทั้งหลายองค์นี้แล้วมาแต่ก่อนจึงได้ตั้งไว้ยังวลาพระพุทธศาสนา ประมาณว่าได้5,000 พระวัสเลโกเนพระมหามุนีศรีรัตนาตนแก้วอันนั่งอยู่แล้วเหนือแท่นแก้วอันมีแทบดอกไม้สีมหาโพธิ์ปรากฏได้ชื่อว่าสัทธาอันเป็นนรเทพาหากบูชาขับไหวพระก็เยืองคมไตสอง ให้เป็นทางแก่สัตว์ทั้งหลายอันลงไหลในพงไพป่ากวาง เนื้อเตือนหายหมูเสือหมีพระก็เยื้องไปลงไหลหุ่งแกงเพื่อให้เห็นทางขามกันนาด่านทั้งสี่หอดที่นั้นอยู่เย็นอันนั้นคือพระมหามุนีรัตนะตนแก้วนำมาแล้วยังพระธรรมเทศนาสั่งสอนในสัตว์ทั้งหลายฝูงเนืองนองอยู่ในโลกคือโอกาสสงสารมีอาการเต็มไปด้วยมูเนื้อหายราชสีคือป่วยไฟผิดพยาธิหายแสนตกเต่าเหมือนนานพระก็นำเอามายังทำเทศนาคือโคมไฟหุงเฮืองไตเพื่อให้สัตว์ได้เกิดในนิรพานพระก็ทรมานสั่งสอนสัตตนิกรนั้นประมาณว่าได้5,000 วัสแล้วพระตนแก้วจักนิรพานเจ้าลิงเห็นสัตว์ในสงสารแห่งโลกคือว่าขันธ์หาโลกายิ่งนักหนา กันว่ามัวจุติมรณะตนแล้วลวดปฏิสนธิคือว่ามาเกิดเป็นคนสละกันโดยเท่าสม โศกเศร้าวิการเนืองนองยันลูกหลานตีนมือสั่นไปมาหูตาลงสะพังพยาเขาทุกเส้นสิ่งใจกว่ากิ่งคือไฟมีทั้งหืดไอสมองก็ขุนโผ เป็นนักนาเวทนาแม่นว่าแสนเยียวยาบ่มีผัวใดแม่นว่าแสนน้องไห้ก็หาบ่ตายแสนว่าน้ำลายไหลและมาปล่อยคือปล่อยลำและเสน่หามแม่นว่าแสนสิเอามือตีอกตีสวงก็บ่ขึ้นมาได้กาคาบไว้อยู่ได้ให้ชีวิตจิตมรณะตั้งบ่ฮู้จักอันหายและอันดี
เป็นมาจากปีแล้วพ่อลุง นี่แหละ อย่าเครียดเด้อ แล้วก็เฮ็ดร่าเริงขึ้นหมอฉีดให้ คันเครียดมาบีบมัน ห้ามเครียดห้ามหยังให้ม่วนอย่างเดียว
อันนี้เป็นทุกข์ในวัฏสงสารและหลากอันหนึ่งมา
คันม่วนนี่มันลดสติมันเสร็จแล้วนะ คันจะไปนั่งเครียดไปโลดซึมเศร้านี่บ่ได้
หนึ่งหาอันกันแล้วผักว่าเป็นสองอันหนึ่งเราเป็นทุกข์อันลำในโลกโลกากันอยากไร
นี่หลักการ ห้ามเครียดห้ามหยังเพื่อเปิดหมอลำเป
สะอึกสะอื้นพักจะคำมากนับบ่ฮอนได้ห้องไห้หันเฮวนพระโดสพลตนเห็นแล้วจึงเสด็จเข้าสู่เขตเมืองแก้วก็คืออมตะมหานิลพานเจ้าก็ตอบตนอ่อน เหนือสุวรรณมัจจอาคารวานไม่ห้างทั้งสองดีพิเศษอันมีในประเทศทองหอกเมืองกว้างชื่อว่ากุสินาราเจ้าก็ตันจรจากับตอบเจ้าอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์แห่งพระตถาคตเจ้าอยู่อมยาได้ประมาทเนอสาห้องโลกโลกาทั้งหลายเกิดมาลังเถื่อมีลังเถื่อให้ลังเถื่อใดมาแล้วล้วนเราไปเสีย แม้นว่าเป็นผัวเมียก็อย่าได้จงใจเสือลังเถื่อคนโกรธเบื่อจงสั่งรวมโทษโทสาโมโหจับจองเจ้าก็มีสองวันนี้แหละทุกที
อืม
ให้อันจากถึงตนเจ้าโหเจ้าทอหูขวนขวายสัตว์ก็ขามยานน้ำกว้างเก้าคือวัฏ สงสารอันเห็นมาป่านดังกูพระตถาคตนี้เถิดอานันทาตุลาในเมื่อศาสนากูพระตถาคตละโลดปลดไปได้พันวัสาหาอาลานันตากินาสวะเจ้าตนประเสริฐอันจักยังอภิญญาจารนิโรธโพสตะนิกรก็บ่มีได้เลยในเมื่อศาสนากูพระตถาคตละโลดปลดไปได้2,000 วัสาหาบุคลา ผู้จักขึ้นใจในไตรปิฎกอันจักย่อยกออกมาเทศนาด้วยปัญจนิกายตั้งหานั้นก็บ่มีได้เลยในเมื่อศาสนากูพระตถาคตละโลดผดไปได้3,000 วัสาหาภิกษุสงฆ์อันจักทะลงสังฆประสุมกันตนสีไงโหที่แจ้งว่าสังฆกรรม เป็นต้นว่าอุโบสถอันจักได้ปรากฏไปด้วยจตุรสีปนาลสีสามัคคีโลดนั้นก็หามีได้เลยอนันทาตุลาอานนท์เอ๋ยในเมื่อศาสนากูพระตถาคตละโลดผดไปได้ วัด หาจีวรเป็นสังฆาดิเลกอันจักให้เป็นคุณาดิเลกอเนกแห่งโยคาวจรเจ้านั่นก็หาบ่ได้เลยในเมื่อศาสนากูปตถาคตละโลดผดไปได้5,000 พระวัสสา มาว่าบุคละผู้ใดมีผ้าเหลืองน้อยๆห้อยบาไปมาคนทั้งหลายก็สมมุติว่าบุคละผู้นั้นเป็น ภิกขุภาวะในกาลยามนั้นสะแลด้วยแท้ศาสนากูปตถาคตยังกำหนดจบ5,000 วัสสาสังขยาด้วยเดือนนับได้60,000 เดือนบ่ค่าพิวาจักเป็นวันศีลได้240,000 วันศีลบ่มีแผกพิวาจักแจกเป็นวันอุโบสถได้220,000 อุโบสถพิวาจักปรากฏเป็นฤดูได้4,000 ฤดูผู้เป็นประทัดฐานพิวาจักจัดเป็นวันได้1,800,000 วันพิวาจักนับเป็นยาม ได้สองตอนปลาย8,800,000 ยามสะแลด้วยเทศาสนากูปตถาคตยังกำหนดจบต่อ5,000 พระวัสสาจึงหมดศาสนา ในปีชวดคิมหันตะอุตคิมหันตะฤดูเดือนเก่าเพ่งวันพุธบริสุทธิ์เมื่อเต่าหยีมีในนักขัตฤกษ์ตื่นลูกชื่อว่าสขายำแท้จักไก่หงอรุโนไทยไก่รัศมียงภายงามตุนสะอาดแต่นั้นภาษาลีลิกธาตุเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ทุกหมู่ไม้ไฟพนองตั้งจอมเขา คานละลาตังรามสาลคำมหาสมุทรสุดแดนแสนโกจักรวาลอันเป็นที่แห่งโมพิสนามนาคาม พรหมเมืองแดนสวรรค์ก็บ่มีหูเขาตั้งแต่ภาษาเลลิกธาตุเจ้าทั้งหลายจึงเสด็จลงมาประชุมชุมนุมกันในกวงมหาโพธิ์เหมือนดังพาโพโพดยังทรมานไขว่คักคาขึ้นเหนือรัตนบัลลังก์แม่แทบเข้าในสีมหาแถวนั้นเรียบแล้วพระพนันเชิญกระเถิงกายงามสูง18 ศอกผักก็เลียงเป่งออกยังสะพันนลังสีแต่ปัตตภีผงขึ้นหงทั่วพื้นมหาสมุทรปปตะวนารัศมีวันนานาบัคคะวะคายามะยามาเวลาเหลืองลายหลากเหลืองปะภาแห่งปะภะตัวติจาวลาภาปะแปงแห่งรัศมีเป่งไปไก่มาละไว้ละวะเวียนเคียงเกี่ยวทอดพระมุลีเวียนรัศมีแผ่พายคือดังสายฟ้าแมบเมืองไม้6,000 ปลายพิลาคือดังสุวรรณคะ อาจารย์ตานจันทาปภาสลารัศมีเหลื่อมลายแสงแดดอ่อนหงสบารัศมีทะลงเงียมเงียมคือดังทองคำ ใสไตคำทันที่เขียวก็เขียวงามยียับคือว่าปีกดังแม่คือดังปีกแมงทับเหลื่อมยียองยียองปิตาปิตาทันที่เหลืองก็เหลืองงามเลยหลาคือดังบุญนางน้อยซอยสุลพีดุดดังจำปาและจำปีกันเกตงามเพียงเพศอโนสาโลหิตาโลหิตาทันทีแดงก็แดงงามยียองยียอง แดงเกียงสองสุขุมานเยืองทองจานเอื้อเมื่อคือดังดอกไม้เมื่อแบ่งบานสุขุมานเนืองหงมีวันนาเพียงผงสุริยาโอทันตาโอทันตาทันสีขาว ก็ขาวสุดตายิ่งมีวันนาเพียงสิ่งสังขารยมะยมายามยังโยเป็นผู้ผ่อนสลอนทันทีอ่อนก็อ่อนงามแจ่มเด่นเนี่ยขึ้นแต่เหนือบางคิวมาหอดพันนาลาอันมีแต่พอจะอุปมาอุปไมยเป็นเตรียมเหตุพิวาจะกล่าวหมดบุปเทแท้ก็ยอมลวงหลายรัศมีภายแผ่ล้อมคือดังเกณาออมบ่หูขี้หอยคือดังพระจันทร์แจ้งจอดเหมือนแม่นมีทั้งปริวารแสงส่องดวงดาวเดียรดา คือดังพระสุริยะส่องแสงสวยงามหุ่งเฮือง หงทั้งหน้าหงทั้งกลางคืนเธอเห็นทั้งอินทั้งพรหมยมยักษ์นาคพุทธมนุษย์กุมพันกันพยากอาคาเทพดาอีส่วนชวนกันมามีมือถือทุงกระดาษและทุงใสทุงกองแก่ทุงทองไก่เกี่ยมสอบวัตถุประทีปไตต่อตั้มเทียนประดับวนเวียนถูกพักเดือนหลายหลากหลายประการเสกสรรมวลมีมีทั้งตะโพนพร้อมปีพาซอยสังดุริยังกี่คืนกับใส่ซื่นมุสาสาธุการตะเบงเท่าถึงล้นอโห ละหนกี่คึกผลึกเท่าถึงผมนังอมเสียงฟ้าห้องจอมใจสีพระธรณีไหว ทุกแห่งดวงแก้วแก่นอัศจรรย์เขาสุเมนผ่านลงมาขี้กวางขี้กวางน้ำสมุทรกวางก็มาฝาดที่คลองละน้องเป็นเขาตอกดอกไม้บูชาแก่พระแก่นไทยที่นศาสดาเมื่อนั้นจึงขอโอกาสอาหาธนาปัญสตาโคดมโคลมโมภิกเจ้าเพื่อว่าให้วัดที่เทศนาอันเป็นที่สุดที่ซอยเมื่อนั้น พระยอดสอยสัพพัญญูเจ้าจักได้เป็นคู่สังสตนิกรหลาย7 วัน 7 คืนแล้วพระตนแก้วจึงยกขึ้นยังเฮอละไทยอันไก เก้าแก้วแผ่วเสเต็มไปด้วยปัญจขันธารสของหอมเก่าคือข้าวอุบน้ำอมตะมหาศิลายยะหน่วยภายเลยเป็นราชาทั้งเทศนาไก่สันโสดหอดเทพทางอินทางพรหมทั้งยมยักษ์นาคพูดกุมพันคนท่านยักษ์อาหักกเทพดาอีส่วนคนมาสมสื่นยินดี เว้นจากบาปกรรมตนใดกระทำผิดทุจริตสามประการเก่าคือว่ากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตโลภะโทสะโมหะกิวโกโสดเสียดหมดว่าเหตุตนว่าได้ดูดกินน้ำมาตุรสอันหวานใจอ่อนซอยเมื่อนั้นพระยอดซอย ใส่สีสัพพัญญูเจ้าจักอ้างยังได้เป็นคู่สั่งสอนสัตตนิกรทั้งหลายคู่วันคู่คืนแล้วพระตนแก้วจึงย่างสู่ปันหูสุจิตไป ทางไหนไผก็บ่มีหัวหอดก็ท่อยังยอดน้ำกวางเก่าคืออมตะมหานครนิลพานผุนสะเลโดยแท้อติตะปวลาพระพุทธศาสนาอันว่าพุทธศาสนาอันล่วงไปแล้วมาถึงบัดนี้ได้ 2568 กับทั้งวันนี้เป็นเขาพุทธเขามาในวสันตฤดูเดือน10ออกไม่คำคืนวันอังคารพิวาจักสัมปยุต มือกดสัแจงจอดนักขัตตะเลิกถึงเมื่อหัสกา อันสนิสถิตอยู่ในพระนารสีในวันนี้และด้วยแท้จัตตโลวุฒิทั้งห้าประการกล่าวคืออายุยืนยาวพิเศษมีวันนะเพียงเพศใจสุขสนุกในใจยาขาดอา งานในแล้วยังอโลคายาทนสีปฏิพันธนหกอธิปไตยตนเจตอยากรักษา องค์สมเด็จมหาสังฆราชกูเจ้าเป็นเงาด้วยศีลา ศีลาจะลงคุณมีมากลดยันยาคอยกะทำเพียรใจเสถียรถึงขนาดองอาจโดยปัญญาตะลงวัสสะไมตรีแผ่เมตตาตะลงกรุณามุทิตาอุเบกขาแผ่ภายหอดทุกกรรมทุกภัยและตะลงสุตตะนิกรตั้งหาสูตรอันวิเศษจบเพศผมวินัยอภิธรรมไขอาจแจงจอดสัทธาหอดถึงปัฏฐานมีอลังการอันวิเศษจบเพศผมวินัยอภิธรรมไขยังหาบขอให้ได้ปราบแพ้ฝูงหมู่โพยภัยขอให้เจ้าหายทุกวินาศอยู่สวัสดีตั้งเหตุตนีมวนอาจจลการบ่น้อยให้เจ้าได้ห้อยพันวัดสาให้เป็นที่สักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายตาบต่อเท่าได้พุทธาภิเษกอดิเรกวันดีวันติถีมุตตโส สุปโยกลาคา นิธิตังก็เสด็จบรบวนควรแล้วเท่านี้ก่อนแล้ว จักรู้เรื่องบ่รู้เรื่อง สาธุยัง เอาผู้เมียนพระเข้ากับเมียน
ฮอดบ่น้อพระครูเอ้ย
ฮอด เอาเบิ่งพระเข้าเพิ่นในเด้อยายเพิ่นท่านได้กินข้าวสันข้าวบ่ครูบาอาจารย์ เจ้ากินข้าวหรือบ่เจ้ เบิ่งในเด้อเบิ่งในเด้อไม่ออกเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ จะแทรกของการ ประเทศเวสสันดรขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด subscribe กดแจ้งเตือน กดไลค์ให้พ่อสมชายคุณสีชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับ